ສະບາຍດີສະບີດາເນາະ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ D L ອີກແລ້ວ ວັນນີ້ເຮົາຈະມາຫຼິ້ນເກມ Roblox ເນາະ ໃນແມັບ Bangkok Bangkok ເນາະ Bangkok Dinner ນັ້ນເອງ ຕອນນີ້ເຮົາເຂົ້າເກມແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ ທ່ານຜູ້ຊົມ ເຮົາຈະອ່ານເນາະ ແຕ່ເຮົາອ່ານບໍ່ເປັນເນາະ ອ່າ ຕອນນີ້ເຮົາຈະມາເບິ່ງຮ້ານກ່ອນເນາະວ່າມັນມີຫຍັງແດ່ ຕອນນີ້ຈະມີເສື້ອໃຫ້ຊື້ເນາະ ລອງຄລິກຕົວ E ເບິ່ງ ວ່າຈະຊື້ໄດ້ບໍ່ ຊື້ບໍ່ໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າບໍ່ມີເงิນ ໂອ້ ຈະມີລຸງອັນນັ້ນອີກເນາະ ຂາຍລູກຊີ້ນທອດໄມ້ລະສິບບາດຄັບ ຕອນນີ້ລຸງເພິ່ນຂາຍລູກຊີ້ນຢູ່ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ຍັງຊື້ບໍ່ໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າບໍ່ມີເງິນເທົ່ານັ້ນ ປອດໄພໄວ້ກ່ອນອັນຕະລາຍນະ ເຂດກຳລັງກໍ່ສ້າງວ່າຊັ້ນເດ ຕອນນີ້ເຮົາຈະເຂົ້າຮ້ານມາແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ ເພາະວ່າຕອນນີ້ຄົນຈະແອອັດເກີນໄປ ຄົນຫຼາຍເນາະ ອ່າ ຕອນນີ້ເຮົາຊອກນັ່ງໂຕະເນາະ ເຮົາຈະເອົາໂຕະນີ້ກ່ອນເນາະ ດຽວເຮົາຈະໄປຕັກອາຫານກັນທ່ານຜູ້ຊົມ ຕອນນີ້ເຮົາຈະເອົາຖ້ວຍມາໃສ່ແຈ່ວເນາະ ແຈ່ວມັນຈະມີຫຼາຍຢ່າງເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ເຮົາຈະເບິ່ງແຈ່ວເນາະ ຈະມີແຈ່ວສຸກີ້ ແຈ່ວປີ້ງ ແຈ່ວຊີຟູດ ແຈ່ວຊອສ ແຈ່ວໝາກເລັ່ນ ແຈ່ວຊິລິແມ່ນຫຍັງ ແຈ່ວຊິລິແປວ່າຫຍັງ ນີ້ມີແຈ່ວປີ້ງເນາະ ແຈ່ວປີ້ງໝູ ແຕ່ຕອນນີ້ໄດ້ແจ่วສຸກີ້ມາແລ້ວເນາະ ດຽວເອົາມາເອົາຈານໄປໃສ່ຊີ້ນ ຊີ້ນມັນຈະມີຊີ້ນໝູເນາະ ອັນ ອັນ ອັນນີ້ຫຍັງວະ ມັນຊີ້ນໄກ່ ຊີ້ນໝູສາມຊັ້ນ ຊີ້ນໝູຂາລາຍ ອັນນີ້ຫຍັງວະ ອັນນີ້ເປັນມັນເນາະ ອັນນີ້ມັນກຸ້ງ ກຸ້ງນ້ອຍ ກຸ້ງຂາວ ອີກອັນໜຶ່ງເນາະ ປາໝຶກว่ะ อ๋อ ນັ້ນແມ່ນຫຍັງເກາະ ອ່າ ອີຫຍັງວະ ປາໝຶກແດງ ໂອ້ ອັນນີ້ມີໄຂ່ ນ້ຳຊຸບ ໂອ້ ນ້ຳຊຸບກໍມີ ມັນຈະເປັນກະແລັມເນາະ ຂອງຫວານ ກິນນຳຫຼັງເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ຈະແມ່ນຈວຍໃສ່ກະແລັມນັ້ນເອງ ຈະມີເຂ່ງຂີ້ເຫຍື້ອ ນີ້ຈະມີຫ້ອງຂອງສະຕາຟເນາະ ຄືຫ້ອງພວກສະໄລຊີ້ນນັ້ນເອງ ອ່າ ນີ້ຂອງກິນເນາະ ຫຼືສຳເລັດຮູບ ກິນໄດ້ເລີຍເນາະ ຈະມີເຟຣນຊ໌ຟຣາຍ ຈະມີຫຍັງທອດຂາໄກ່ ຈະມີຍໍຈືນ ແລ້ວກໍຈະມີນັກເກັດເນາະ ແລ້ວກໍຈະຂອງຫວານຈະມີສອງຢ່າງເນາະ ກໍຄືໝາກໂມກັບໝາກນັດນັ້ນເອງ ໂອ້ ເບິ່ງສີເປັນຕາແຊບຂະໜາດ ສີເປັນຕາແຊບຂະໜາດທຸກຄົນ นี่จะมีผักบงผักกาด กะเห็ดเข็ม เห็ดอีหยังอีกเนาะบ่รู้เนาะ เห็ดใหญ่ นี่มีหยัง แครอท อันนี้ เบบี้คอนแปลว่าหยังท่านผู้ชม จะแม่นไก่จ้อ บ่แม่น ปลาอิหยังวะ เต้าหู้ปลา เออ เต้าฟู่ปลาเนาะ เต้าหู้ เต้าฟู่ปลา อ่า ตอนนี้เราจะไปตักซีนกันก่อนท่านผู้ชม เราจะเอามันอันนึงเนาะ เพื่อบ่ให้หม้อไหม้ อ่า เอาซีนอิหยังนี่ ซีนหมูเนาะ บ่รู้ว่าหมูหยังท่านผู้ชม ตอนนี้สามชั้นมาแล้ว มีซีนไก่ ซีนไก่บ่เอา ตัวนี้จะเสือร้องไห้แม่นบ่วะ ให้เขามั่วไปเลยเนาะ เขาก็บ่รู้เนาะ ตอนนี้จานแรกก็เต็มกันก่อน เดี๋ยวเราเอาจานสองท่านผู้ชม จานสองเราเอากุ้งเนาะ เอาหยังอีก เอาหยังอีก เอาซีนนี้ตื่มบ่ บ่เอา เอาผักเอาเนาะ ผักบง ผักกาดขาว เห็ดเข็มท่านผู้ชม ตอนนี้เต็มแล้ว เดี๋ยวเราไปนั่งกินกันเลยเนาะ มานั่งกินเอา นั่งปิ้งก่อน นั่งปิ้งก่อนท่านผู้ชม อ่า ตอนนี้วางจานนั้นก็จานแรก จานที่สอง จานที่สาม นี่เราจะเอาหมูสามชั้นลงก็เพื่อบ่ให้หมูไหม้เนาะท่านผู้ชม เอากุ้งลงแล้วตัวหนึ่ง สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว ตัวนี้เห็ดเข็มผักบุ้งเนาะ หนึ่ง สอง สาม เอาซีนก่อนเนาะ หนึ่ง ซีนปิ้งนะท่านผู้ชม ตอนนี้กุ้งสุกแล้วเนาะ เป็นแดงเออเฮ้อเลย อ๋อ ตอนนี้สามชั้นสไลด์ลงไปเบิดเนาะ ตับก็ลงไปแล้ว รู้สึกว่าตับอยากสุกแล้วเนาะ ตอนนี้กุ้งสุกแล้ว อู้ เราลืมเอาแจ่วซีฟู้ดท่านผู้ชม เดี๋ยวชุดหน้าเราไปแจ่วซีฟู้ดกันเนาะ ให้กินกับแจ่วสุกี้กันไปก่อน แง่นคำหนึ่งอิ่มเนาะ คำหนึ่งแซ่บ ตอนนี้เราเอากุ้งลงอีกแล้ว กุ้งอ่ะบ่แม่นผักเนาะท่านผู้ชม ผักกาดขาวเนาะ อืม คำที่สองมาแล้ว จ้ำแจ่วก่อน จึ๊บ กิน วันนี้นะกิน นี่ ເອົາຜັກລົງອີກແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ ນີ້ຜັກເລີ່ມສຸກແລ້ວ ຜັກເລີ່ມປ່ຽນສີແລ້ວ ອ່າ ຕອນນີ້ຊີ້ນໜ້າຈະສຸກແລ້ວເນາະ ນີ້ ກິນແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ ກິນແລ້ວ ເອົາຕັບລົງຕື່ມເນາະ ຜັກບົ້ງຂຶ້ນມາກ່ອນ ດຽວມັນຊິໄໝ້ ຊີ້ນຂຶ້ນມາກ່ອນ ເກັບຊີ້ນຂຶ້นมาก่อนเนาะ กินกุ้งเนาะ เจ้ากินกุ้งกับสุกี้บ่ปานใดเนาะ ก็แจ่วซีฟู้ด อ่า ตอนนี้เอาสามชั้นลงตื่ม เอาผักลงตื่มเนาะ เห็ดเข็มลงตื่ม เห็ดเข็มลงตื่ม มีผักบุ้งลงตื่ม ตอนนี้เรากินอยู่หน้าโต๊ะกันเนาะ ถ้ามันสุกพอดีเนาะ มันจะได้กินนำกัน ตับมาแล้ว ตับสุกแล้ว จ้ำแจ่วก่อนแหน่ อุ้ย มีหยังบ่จ้ำแจ่วเลยบัดนี้ อ่า ตอนนี้ยังไว้เครื่องใส่ของเราเนาะ ยังบ่พอ ยังบ่ทอแข้ว บ่พอแข้วแมง ระดับนี้ต้องแม่น ต้องแม่นสามจานสี่จาน โอ้ ตอนนี้ถ้วยเราเต็มแล้ว โอ้ ตอนนี้หม้อเริ่มไหม้แล้วท่านผู้ชม หม้อเริ่มไหม้แล้วท่านผู้ชมตอนนี้ โอ้ นี่เรากำลังกินด้วยความเมามันเนาะ กินแบบอย่างไม่หยุดยั้ง กินเข้าไปเนาะ แล้วจะเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะท่านผู้ชม กินบ่อั้น คนละเท่าใด คนละจักบาท สามเก้าเก้าเนาะ ตีเป็นเงินลาวก็สามแสนเนาะ สี่แสน อย่าเกินไปหั้นนะคนเด้อ แนวนั้นนะ อ่ะ ไม่หยังไม่หยัง หมอนี่มาหยัง ทอด หยังมาให้ บ่เอา บ่เอา ก็ยัง บ่เอา ไปไหม เออ แนวนั้นตัว นะ ตอนนี้เรากินเห็ดเข็มกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเห็ดเข็มเราจะสุกแล้ว เดี๋ยวเก็บขึ้นมาก่อน เดี๋ยวมันสิไหม้เบิด ตอนนี้เต็มแล้ว เรากินผักก่อนเนาะ ไปกินบุฟเฟ่ต์จะกินผักก่อนเนาะ เพราะว่าผักมันมีแก๊ส มันเฮ็ดให้เราอิ่มไว เรากำลังกินแบบเมามันเลยตอนนี้ กินแบบเมามันเลย กินแบบบ่สนพระสนจั่วเลยตอนนี้ จ้ำแจ่วก็สุดยอดเลย ซี้น โอ้ รู้สึกว่าซี้นนุ่มเนาะ แบบว่าเข้าปากบ่ต้องเคี้ยวหั้นนะ ซี้นเพิ่นแบบระดับพรีเมียมเนาะ ซี้นเพิ่นระดับพรีเมียม คัดมาอย่างดี คัดมาอย่างดี โอ้ ขออภัยเนาะ คัดมาอย่างดี นี่กำลังจ้ำแจ่วอยู่ท่านผู้ชม อ๋อ ตอนนี้ชุดแรกก็สิเบิดแล้วเนาะ เดี๋ยวเรากินกันเนาะ ไก่จ้อแม่นไก่จ้อเนาะ อ่า ลูกชิ้นปลาเนาะ เต้าหู้ปลาบ่แม่นลูกชิ้นปลาขออภัยเนาะ นี่อันนี้จะเป็นเห็ดเข็ม เห็ดเข็มท่านผู้ชม คาแข้วเนาะ ส่วนหลายกินแล้วมาคาแข้วเห็ดเข็มนี่ อ่า ตอนนี้เราจะไปเอาชุดที่สองแล้วเนาะ ตื่ม เราจับจานเก่าไปบ่ได้วะ บ่ได้เนาะ น่าจะบ่ได้ เราไปเอาจานใหม่กันเลยเนาะ อ่า แจ่วตื่มเนาะ แจ่วเราเบิดเนาะ เดี๋ยวบัดนี้เราจะเอาสองแจ่วท่านผู้ชม จะเป็นแจ่วซีฟู้ดกับแจ่วสุกี้เนาะ นี่ แจ่วสุกี้อีกอันหนึ่ง นี่ ได้เต็มมาแล้ว เอาจะเอาเครื่องดื่มก่อนเนาะ เอาจะเอาอย่างว่ามี เราจะเอาสไปซ์เนาะ เลมอนโซดา จะเอาจานมาเอาซีนตื่ม นี่ ตอนนี้เราจะเน้นซีนนะช่วงนี้ มันก่อนอันหนึ่ง กุ้ง กุ้งขาว ก็ซีนสามชั้นเนาะ เต็มแล้วท่านผู้ชม เอาอีกจานหนึ่งก่อน บ่พอเนาะ ท้อง ตาใหญ่กันท้องเพิ่นว่าเด้ โอ้ ตัวนี้จะซีนงามเลย แต่เอาบ่ได้เนาะ มันจะเป็นว่าซีนแบบพรีเมียมต้องได้ซื้อท่านผู้ชม แบบพรีเมียมพรีเมียมเลย แบบว่าสไลด์อย่างดีนะ มีผักบุ้ง จานนี้เนาะ นี่จะเอาปูอัด ปูอัดนำแล้วก็เห็ดเข็มเอาบ่วะ โอ้ เต็มแล้วเห็ดเข็มเอาบ่ได้เนาะ แต่ผักกาดอันนี้เราจะเป็นกินสุดสุดท้ายท่านผู้ชม รู้สึกว่าจะตึงๆท้องแล้วนะ อยากตึงท้องตอนนี้เขาก็วางลงก่อนท่านผู้ชม นี่เขาก็วางลงก่อนเนาะ อ่า เอ้า ตอนนี้มีน้ำเนาะ เมื่อกี้กับบ่มีน้ำแล้วแค้นเลยกี้นี่แค้นเนาะ นี่เอาแจ่วซีฟู้ดลงก่อน นี่เอาแจ่วสุกี้เอาไว้ข้างท่านผู้ชม แจ่วสุกี้ไว้ข้างท่านผู้ชม ตอนนี้เอาแจ่วสุกี้เอาผักลงก่อนเนาะ ตามด้วยปูอัด ปูอัดอ้อมเนาะ โอ้ เราลืม เราลืมใส่น้ำซุปท่านผู้ชม เราลืมใส่น้ำซุป ເຮົາລືມໃສ່ນ້ຳຊຸບທ່ານຜູ້ຊົມ ໝໍ້ເພິ່ນຈົນໄໝ້ ເຮົາລືມໃສ່ນ້ຳຊຸບນະ ຕອນນີ້ເຮົາເອົາເຕົ້າຫູ້ປາ ເຕົ້າຫູ້ປາລົງກ່ອນ ຫຍັງອີກ ໂອ້ ຍັງຄາໝູຍັງໄປປີ້ງຢູ່ເນາະ ກິນເລີຍບໍ່ຈ້ຳແຈ່ວກໍໄດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ຫາເຖາະ ເອົາກຸ້ງປີ້ງເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາຈະປີ້ງກຸ້ງກັນ ຈະບໍ່ຕົ້ມລະ ເພາະວ່າເຮົາລືມໃສ່ ໃສ່ນ້ຳຊຸບ ຢ່າມັນເນາະ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຖືວ່າປີ້ງໄປເລີຍ ປີ້ງຜັກ ປີ້ງເຫັດເຂັມ ຊີ້ນະ ມາໃໝ່ ມາໃໝ່ ມື້ໜ້າເຮົາລອງເຮັດເນາະ ບໍ່ໃສ່ນ້ຳຊຸບເບິ່ງວ່າຊິເປັນຈັ່ງໃດ ເວົ້າມາແລ້ວຢາກກືນນ້ຳລາຍເລີຍຕອນນີ້ ເຮີ້ຍ ໃຫ້ເບິ່ງຄລິບຕອນດອກຕອນດຶກກະຢ່າພາກັນນ້ຳລາຍໄຫຼເນາະ ອັນນີ້ເຮົາກໍນ້ຳລາຍໄຫຼຕາມເລີຍນະ ຫິວເຂົ້າກໍເພາະຫິວເຂົ້າ ອ່າ ຕອນນີ້ເອົາກຸ້ງມາຈ້ຳຊີຟູດເບິ່ງທ່ານຜູ້ຊົມ ໂອ້ຍ ຍັງໄປຈ້ຳແຈ່ວອັນນັ້ນອີກເນາະ ລົງລົງ ຂໍໂທດຂໍອະໄພເນາະ ໂອ້ຍ ແຊບຫຼາຍກຸ້ງເນາະ ຕົວເນັ້ນໆ ດຽວຈ້ຳຊີຟູດເບິ່ງລົດຊາດເປັນຈັ່ງໃດ ລົດຊາດຖືວ່າໂອເຄເນາະ ແຈ່ວນະທ່ານຜູ້ຊົມ ແຈ່ວໂອເຄເລີຍ ແບບວ່າບໍ່ເຜັດບໍ່ເຄັມຫຼາຍ ພໍດີກິນເນາະ ສຳລັບສາວກິນມາ ເຮົາຕ້ອງມາຮ້ານນີ້ເລີຍເນາະ Bangkok Dinner ທ່ານຜູ້ຊົມ ມາໂລດເນາະ ຍິນດີຕ້ອນຮັບທຸກທ່ານ ຢູ່ຮ້ານນີ້ໂຕະເພິ່ນຈະບໍລິການດີເນາະ ມາ ສອງເກົ້າເກົ້າ ສາມເກົ້າເກົ້າ ກໍມີເນາະ ຈະມີສອງລາຄາ ເດັກນ້ອຍຈະໜຶ່ງເກົ້າເກົ້າ ທ່ານຜູ້ຊົມ ລາຄາເນາະ ມາສີ່ຈ່າຍສາມ ຊ່ວງນີ້ມີໂປເນາະ ໂປຊ່ວງເດືອນຫ້າເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ຈະມີ ຈະມາສີ່ຈ່າຍສາມເນາະ ໂປເນາະ ເພິ່ນຈະມີໂປ ແລ້ວເພິ່ນຈະມີເດັກເສີບເນາະ ຊ່ອຍອະນາໄມໂຕະຕັ່ງໃຫ້ເຮົາຕາມລະບຽບເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາກໍກິນເນາະ ກິນຢ່າງມີຄວາມສຸກ ເບີກບານບານໃຈເນາະ ກິນແບບວ່າບໍ່ສົນໜ້າໃຜເນາະ ໂອ້ ຕອນນີ້ໂຕຍັງມາທ່ານຜູ້ຊົມ ອ່າ ຕອນນີ້ຊີ້ນສາມຊັ້ນກຸ້ງສຸກແລ້ວເນາະ ຂຶ້ນກ່ອນ ເອົາຂຶ້ນກ່ອນ ອ່າ ຕອນນີ້ເຮົາເອົາກຸ້ງຈ້ຳຊີຟູດ ຮູ້ສຶກວ່າຕອນນີ້ຕິດຊີຟູດແຮງຕອນນີ້ ກິນແຕ່ຊີຟູດ ຄົນນີ້ຮູ້ສຶກວ່າເດັກເສີບຈະຫຼາຍເນາະ ເຫັນວ່າເດັກເສີບຈະໃສ່ໝວກສີດຳເນາະ ແລ່ນໄປແລ່ນມາ ຮູ້ສຶກວ່າຈະຫຼາຍເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ເດັກເສີບແລ່ນໜ້າຈະເປັນເສື້ອ Bangkok Dinner ເນາະ ອໍ ໝໍນັ້ນແລ່ນບັກວ່ະ ໝໍນັ້ນ ຕອນນີ້ເຮົາກິນລູເຕົ້າຫູ້ປາ ໂອ້ຍ ຊື່เรากับลูกชิ้นปลาตลอดท่านผู้ชม ตอนนี้เอาขึ้นก่อนเนาะ รู้สึกว่าหม้อมันจะดำแล้ว เดี๋ยวเราเป็นมะเร็ง เราเป็นมะเร็งเลย อย่าเนาะเป็นมะเร็งเลยเนาะ ช่วงนี้เนาะ มะเร็งแฮงหนักได้ไปกินซีดอกซีดาดก็ระวังเด้อ หม้ออาจจะไหม้ได้เนาะ ได้แล้วครับ เกิดเป็นมะเร็งท่านผู้ชม พยายามหม้อดำๆนิดนึง เปลี่ยนรถเนาะ บ่เป็นหยังเนาะ แต่อยู่ลาวนี่เปลี่ยนฟรีเนาะ อยู่ลาวเขาจะเปลี่ยนให้ตลอด แต่บ่รู้ว่าอยู่ไทยจะมีบริการเปลี่ยนหน้าเตาบ่ แต่อยู่ลาวนี่บ่มีเนาะ ຢູ່ລາວເຮົາບຸບເຟແນວນີ້ເນາະ ແຕ່ມັນຈະບໍ່ຄົບ ອັນນີ້ຈະເປັນ ຄັນແມ່ນບຸບເຟແນວນີ້ແມ່ນສອງແສນເນາະ ຕີເງິນໄທກໍຖືກສາມຮ້ອຍ ປະມານສາມຮ້ອຍ ສາມຮ້ອຍຫ້າສິບ ປະມານນີ້ ບໍ່ເກີນນີ້ເນາະ ຖ້າເປັນບຸບເຟທີ່ວ່າມີອາຫານທະເລຄົບຊຸດແນວນີ້ ມີຫອຍແຄງ ອາຫານທະເລ ກຸ້ງ ປາໝຶກ ອ່າ ປູມ້າ ປູອີ່ຫຍັງຫຼາຍໆຢ່າງເນາະ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ ແຕ່ຖ້າເປັນຊີ້ນດາດພวกທີ່ວ່າມີແຕ່ຊີ້ນໝູ ມີໝູສາມຊັ້ນ ແລ້ວກໍມີເສືອຮ້ອງໄຫ້ ແລ້ວກໍມີນົມ ອ່າ ມີກຸ້ງ ແຕ່ເປັນຈະເປັນກຸ້ງນ້ອຍກວ່ານີ້ເນາະ ຄົນໜຶ່ງຕົກຢູ່ທີ່ แปดสิบเก้าพัน กีบທ່ານຜູ້ຊົມ ຢູ່ລາວເນາະ ອ່າ ມັນຖືກປະມານຮ້ອຍປາຍ ຮ້ອຍຫ້າສິບ ບາດ ແຕ່ບໍ່ຮອດສອງຮ້ອຍ ອ່າ ນ້ຳເປັບຊີຕຸກໜຶ່ງກໍຕຸກລະ ອ່າ ສາມສິບ ແມ່ນບໍ່ວະ ຕຸກສາມສິບບາດ ສີ່ສິບບາດ ປະມານນີ້ ຕ້ອງເປັນຕຸກໃຫຍ່ໄດ໋ທ່ານຜູ້ຊົມ ນ້ຳກ້ອນໂຖໜຶ່ງໂถລະຊາວບາດນະ ປະມານນີ້ ນີ້ຕອນນີ້ເຮົາກໍກິນແບບວ່າໃກ້ຊິເບິດແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ ດຽວກໍດຽວເບິດແລ້ວເຮົາກໍບອກເດັກເສີບມາມ້ຽນໜ້າໂຕະໃຫ້ເນາະ ຫຼັງຈາກມ້ຽນໜ້າໂຕະແລ້ວ ເຮົາຈະກິນຂອງຫວານກັນທ່ານຜູ້ຊົມ ອ່າ ຕອນນີ້ເຮົາຮູ້ສຶກວ່າຈະອີ່ມລະ ຮູ້ສຶກວ່າຈະອີ່ມແລ້ວເນາະ ກິນມາຫຼາຍຮອບລະ ເບິ່ງເຂົາ ເຂົາອອກໄດ້ສາມເທື່ອ ເຮົາຍັງບໍ່ລຸກປານນີ້ ເຮົາກໍໂຫດເກີນ ຕອນນີ້ເຮົາປ່ຽນມຸມເນາະ ເຫັນບໍ່ ວ້າ ຖ່າຍມຸມນີ້ແບບວ່າສະຫຼູສະຫຼູເລີຍເນາະ ແບບວ່າແຈ່ມຈັນເມືອງພິຈິດເລີຍເນາະ ສະພາບນີ້ເນາະ ໂອ້ ກໍກິນຢາແບບວ່າຢ່າງເມົາມັນເນາະ ໂອ້ ຄົນຫຼາຍເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ຖືວ່າບໍ່ຂາດສາຍເລີຍ ໂອ້ ຈະມີຊັ້ນສອງອີກ ດຽວເຮົາກິນແລ້ວເນາະ ກິນອາຫານຂອງເຮົາກິນຂອງຄາວກໍຕ້ອງກິນຂອງຫວານເນາະ ວ່າຊັ້ນສັນດານໄພຮ່ເນາະ ເຂົາວ່າເປັນຕາມສະໄຕເຮົາເນາະ ດຽວເຮົາຈະໄປຣີວິວວ່າໝ່ອງໃດມັນມີຫຍັງແດ່ ດຽວເຮົາຈະຂຶ້ນໄປຊັ້ນສອງກັນເນາະ ວ່າຈະມີຄົນບໍ່ຊັ້ນສອງ ໂອ້ ເອື້ອຍເບິ່ງໂຕຂ້າງຫັ້ນນະ ກິນສະປາຍເບິດສາມແກ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ ລາວກິນໄດ້ຈັ່ງໃດວ່າສາມແກ້ວນະ ທ້ອງລາວໄປໃສວະ ຕອນນີ້ໜ້າໝໍ້ດາດເຮົາກໍເບິດແລ້ວເນາະ ອາຫານເນາະທີ່ເຮົາຈະກິນ ດຽວເຮົາມາຊ້ຳເນາະ ວ່າຊັ້ນເພິ່ນໃໝເນາະ ຢູ່ລາວນີ້ຈະໃໝແພງ ขีดหนึ่งขีดละหกสิบเปาะ ค่าเรือเนาะ แต่อยู่ไทยเราบ่รู้เนาะ มันไผรู้ก็คอมเมนต์เนาะ เวลาเรือ เวลาเราเอามาหลายเรือแล้วเราปิ้งกินบ่เบิดหั้นนะ อยู่ไทยมันประมาณเท่าใดเนาะ ค่าปรับใหม่เนาะ แต่อยู่ลาวประมาณโลหนึ่งโลละหกสิบ เออมันขีดขออภัยเนาะ ขีดหนึ่งขีดละหกสิบพันกีบ ถูกเฉลี่ยขีดละร้อยบาทท่านผู้ชม ประมาณนี้ อืม เดี๋ยวตอนนี้เขาก็กินไปแล้วเนาะ แจ่วเจียวอีหยังบ่เหลือเลย ຮຽບຮ້ອຍເບິດທ່ານຜູ້ຊົມ ອໍ ຕອນນີ້ເຮົາກິນນ້ຳກ່ອນ ແຄ້ນແຮງເນາະ ໂອ້ ລືມ ເອົ້າ ມັນມີຫ້ອງນ້ຳອີກທ່ານຜູ້ຊົມ ມີຫ້ອງນ້ຳ อ๋อ จะมีฟุกซองเนาะ จะมีฟุกซองຮ້ອງເພງ ດຽວເຮົາກິນນ້ຳກ່ອນເນາະ ນີ້ ເຮົາກົດກະລິງເນາະ ມາໃຫ້ມ້ຽນໂຕະກັນເນາະ ມ້ຽນໂຕະໃຫ້ຂ້ອຍແດ່ ເບິ່ງເບິ່ງເອົາມ້ຽນ ป๊าบ ເອົ້າ ຫາຍວາບເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ ຫາຍວາບເລີຍ ເຫຼືອຫຍັງ ເຫຼືອສະປາຍ ເຫຼືອແຈ່ວ ເຫຼືອໄຂ່ເນາະ ໂອ້ຍ ໄຂ່ກໍຍັງເຫຼືອທ່ານຜູ້ຊົມ ດຽວເຮົາໄປກິນກະແລັມກັນ ໄປກິນກະແລັມກັນເນາະ ມາເບິ່ງວ່າເຮົາຊິເອົາລົດຊາດຫຍັງເນາະ ນີ້ເຮົາຈັບຈ່ອຍກະແລັມກັນກ່ອນ ຍັງເທື່ອ ຍັງບໍ່ໄດ້ເທື່ອ ຕອນນີ້ໄດ້ກັນເນາະ ກະແລັມເນາະ ເຮົາຈະເອົາລົດສະຕໍເບີຣີ ສະຕໍເບີຣີ ວານິລາບໍ່ໄດ້ເນາະ ຕອນນີ້ເຮົາໄດ້ແລ້ວ ສະຕໍເບີຣີ ສະຕໍເບີຣີເນາະ ດຽວເຮົາເອົາຈານມາໃສ່ ໝາກໂມກັບໝາກນັດທ່ານຜູ້ຊົມ ນີ້ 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 ກິນຈົນຕາແຕກເລີຍເນາະ ກິນຈົນທ້ອງແຕກ ຂໍອະໄພ ກິນຈົນທ້ອງແຕກເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ ກິນແບບບໍ່ອັ້ນເນາະ ບຸບເฟ่ເນາະ ນີ້ໝໍ້ເຮົາຈະຂາວປ່ຽງເລີຍ ເພິ່ນຈະປ່ຽນໜ້າໝໍ້ໃຫ້ ໂອ້ ຖືວ່າຮ້ານນີ້ບໍລິການດີທ່ານຜູ້ຊົມ ແບບວ່າລຸກປຸບປ່ຽນປັບຫັ້ນນະ ຮູ້ສຶກວ່າບໍລິການດີເນາະ ຮ້ານນີ້ເຮົາໃຫ້ຫ້າດາວເລີຍ ການບໍລິການເນາະ ຖືວ່າດີເນາະ ອ່າ ຕອນນີ້ມີໄຂ່ໜຶ່ງດາວປອກທັກ ປີດ ອ່າ ເປັນໄງ ອ່ະ ໄປໃສລະ ຮະ ຮະ What the fuck What the hell ຕອນນີ້ເຮົາຄີບ ນີ້ເຮົາກິນເນາະ ໝາກໂມກ່ອນປຽງໜຶ່ງ อ๋อ ตอนนี้เรารู้สึกว่าแน่นท้องเกินไปเนาะท่านผู้ชม แน่นท้องเกินไปตอนนี้ มันก็อยากเกินนะฮะด็อกเตอร์ มันก็แน่นเกิน โอ้ ถือว่าเรามาคนเดียวคุ้มเนาะ อ่า ถ้าใครมีโอกาสเนาะมาเล่นกับเราได้เนาะ แชทหาเราอยากมาเล่นจอยนำเราเนาะ เกมหยังบอกเราเนาะ จอยแชทลิ้นนำเราได้ เดี๋ยวเราจักหน่อยเราสิตั้งเพจเนาะ ตั้งเพจเฟซ โอ้ ตอนนี้เพจ Facebook เรามีแล้วเนาะท่านผู้ชม ไป follow กันได้เนาะ เดี๋ยวเราจะลิงก์เพจ Facebook ไว้ใต้คอมเมนต์กันเนาะ เดี๋ยวเราจะจะให้ เอฟ ซี แชทหาเรานะว่าอยากลิ้นนำเราเนาะ ส่ง ไอ ดี ปาไว้ เดี๋ยวเราแอดไปหาเองท่านผู้ชม ตอนนี้เรามากินกะแลมกัน มากินกะแลมกันเนาะ นี่เบิดแล้วสองบาทสองคำเบิด ล้างคอด้วย ล้างคอด้วยน้ำสไปรท์ น้ำสไปรท์ ล้างคอด้วยน้ำสไปรท์เนาะ อึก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  โอ้ย อิ่มวะนี่ อ่า เบิดเลยท่านผู้ชม ตอนนี้เขาก็กินเกลี้ยงปล่อยเนาะ เดี๋ยวบอกเพิ่นว่าเมียนโตก่อน เช็คบิลแหน่อ้าย เช็คบิลแหน่ ตอนนี้พาเพิ่นมาเช็คบิลท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวจ่ายเงินเนาะ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตอนนี้เรากินแล้วเราก็ขอชมวิวเนาะ อู้เอ้ยอันนี้เบิ่งมาคนเดียวนะ ขาไก่นะเข่งแล้วเราเฮ็ด อันใดเราสิกินเบิด ถึกใหม่เด้อ ระวังถึกใหม่เด้อเอื้อย โอ้ พู้นน่ะ เบิ่งป้าตัวเป็ดมาอีก ตัวเป็ดว่าหรือตัวนก ตัวน่าจะเป็นตัวนกท่านผู้ชมขออภัยน่าจะเป็นตัวนก มีฮอตวอเตอร์ วาลันก็มีป้าแต่นี่แม่ว่ามีตัวหยังก็มีป้อตัวนี้ ไผเอามานี่กินบ่เบิดนี่ท่านผู้ชม โอ้ใหม่เด้อ โอ้ถือว่าโตจาก ถือว่าหลายเนาะท่านผู้ชมจำนี้เนาะ นี่จะเป็นโซน วี ไอ พี อ๋อจะเป็นสองคนกินเดียวๆบ่แม่นผิดกันบ่ สองผัวเมียนี่เนาะย้ายโต๊ะกันกินเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งห้อง วี ไอ พี กันเนาะ วี ไอ พี เนาะ ตอนนี้ วี ไอ พี เขาเข้าบ่ได้ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปเลาะฟากพุ่นชั้นสองก่อนเนาะว่าสิมีคนบ่ โอ้ถือว่าร้านนี้สะอาดสะอ้านหลายเนาะบ่มีขี้ฝุ่นบ่มีง่ายเนาะ บรรยากาศดีเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ลงทุนดีหลายเนาะ เดี๋ยวไปชั้นสองกันเนาะ มาเบิ่งชั้นสองนำกัน ว่าสิมีคนกินบ่ โอ้มีเสย สองมีสองโต๊ะท่านผู้ชม อ้าวพูดอีหยังนี่ แม่จ๋ามีคนมาจีบ ฮึ ใคร ใครมาจีบครับ แม่จ๋าหาอีกแล้ว โอ้ ตัวนี้มันนี่เช็ค แม่นน่ะ เช็คบิลแล้วหนีวะท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้มีจีบกันอีกเธอเฉิดไหม อ๋อ ตอนนี้เราก็ย่างเลาะชมวิวทิวทัศน์เนาะ นี่จะเป็นภาพของดุมเนาะ อ่า คลิปเราก็จบเพียงเท่านี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ เป็นจั่งใดคลิปการรีวิวร้าน Bangkok Dinner เฮา บรรยากาศแบบว่าสลัวสลัวเนาะ แบบว่าโรแมนติกเนาะ ผู้ใดมีคู่รักก็มากินนำกันเนาะ ราคาช่วงนี้มีโปรโมชั่นมาสี่จ่ายสามท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ คลิปนี้ขอคำว่าสบายดีสบีดายเนาะ บ๊ายบาย ปูนปูนปันปัน บ๊ายบาย。